สวัสดีค่ะ นี่คือกระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบแดงปลูกในไทยครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ค่ะ โดยกรมประชาสงเคราะห์นะคะ กระเจี๊ยบจะมีต้นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ต้นอ่อนจะมีสีเขียวนะคะ เมื่อต้นโตและแก่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงม่วงค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ นิยมปลูกมากในช่วงต้นฤดูฝน จนถึงปลายฤดูฝนค่ะ เมนูยอดนิยมนะคะก็จะเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะ จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ วิธีการทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ก็จะใช้ดอกกระเจี๊ยบนะคะประมาณ 150 กรัมค่ะ น้ำสะอาด 4 ถ้วยนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ถ้วยนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนตามความชอบนะคะ ดอกกระเจี๊ยบนะคะมีประโยชน์มากมายค่ะ ชมความสวยงามของดอกกระเจี๊ยบแดงไปพร้อมๆ กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ